วันต่อมา ตามไป ต้ามันเอาไว้ กลิ้งหิน ยิงธนู ทำทุกทางที่ทำได้พวกเราจะต้องหยุดมันเอาไว้ เวลก้อนหิน ทิ้งก้อนหินเร็วๆเข้า ปล่อยก้อนหินลงมาได้ คิดจะใช้ของพันนี้กับข้าอย่างนั้นหรือ บ้าเอ้ย นั่นยังใช่มนุษย์อยู่จริงๆงั้นเหรอ มนุษย์ที่มีอายุราวๆ20ต้นๆจะมีพลังมหาศาลขนาดนั้นได้อย่างไรกัน นี่จะต้องเป็นเพราะว่าวรยุทธ์มารอย่างแน่นอน ก็ตามนั้นนั่นแหละ เพราะว่าพวกเจ้ามักที่จะประณามคนที่อยู่นอกเหนือมาตรฐานของพวกเจ้า ว่าเป็นผู้ที่ใช้มนต์ดำหรือวิชามารเช่นนั้นเสมอ ปล่อยน้ำมันเดือด น้ำมันอย่างนั้นหรือ เป็นวิธีใหม่ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อจะเอาไว้ผนึกข้าสินะ ฉลาดดีนี่ ลอย เขาลอยตัวได้อย่างนั้นหรือ ทำไมอยู่ดีๆมันถึงได้มืดขึ้นมาแบบนี้กันล่ะ ยอมแพ้แล้ว ข้าขอยอมแพ้ ตายแน่ๆ ถ้าพวกเราอยู่ที่นี่ต่อแล้วก็จะต้องตายแน่ๆ การล่ากระต่ายมันจะจบก็ต่อเมื่อกระต่ายนั้น ถูกจับได้ ฮ่าฮ่าฮ่า มีพวกแมงวันอยู่เต็มไปหมดเลยโว้ย ถอยออกมาก่อนอย่าเผชิญหน้ากับมันตรงๆ ปีศาจชัดๆข้ามีบางอย่างที่อยากจะถามพวกเจ้าหน่อยนะ ตอนนี้พวกเจ้าจะหนีไปที่ไหนต่อไปอย่างนั้นหรือ พวกเราถูกต้อนมาจนถึงหน้าผาแล้ว มีใครบางคนเคยกล่าวเอาไว้ ว่าสำนักมารสวรรค์นั้นมีจอมมารผู้หนึ่งที่สามารถแบ่งแยกเขตแดนระหว่างความเป็นและความตายได้
Rise up just so they
ผู้กันปราณและผู้กันแห่งดวงดาราที่ใช้ร่วมกับหมึกโลหิตนั้นสามารถใช้ผ่าร่างของคน
towards
มันแบ่งชีวิตและความตาย ที่พูดกันมานั้น มันผิดทั้งหมด
you gotta work for, believe
วรยุทธ์มารแสงสว่างแห่งสวรรค์อันชอบธรรมมันคือหนึ่งในวรยุทธ์โบราณ มันมีแง่มุมที่ไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยความรู้ในปัจจุบันของมนุษย์ นั่นก็เพราะว่าวรยุทธ์นี้เป็นวรยุทธ์ที่ใกล้เคียงกับคำว่าเวทมนต์ แตกต่างจากชอนอายอง นี่คือวรยุทธ์ที่สามารถแบ่งเขตแดนแห่งความเป็นและความตายได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับซางกวานชอกวรยุทธ์นั้นคือเวทมนต์และเวทมนต์นั้นคือวรยุทธ์
I always fought just to wear the crown. I'm off at these
ภาพวาดนรก หมึกโลหิต
were all taught they deserve an ounce.
ลุย
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
อะสัตว์ประหลาด หนีเร็ว ศาสตร์มืด อย่างนั้นแหละ จงหวาดกลัวและตายไปทั้งๆอย่างนั้นแหละ ทำไมพวกเราถึงไม่ชนะ ตอบข้ามา พวกเรายังขาดผู้เยี่ยมยุทธหมายความว่าอย่างไร ถึงแม้ว่าข้าจะเป็น72ดาราใต้สวรรค์ แต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับระดับจอมมารของสำนักมารได้ เพราะว่านอกจากมารสวรรค์แล้วพวกเราจะต้องเผชิญหน้ากับจอมมารจาก2ใน10ย้ำว่านี่แค่2นะ นี่พวกเราไม่มีหนทางที่จะหยุดพวกมันเลยหรือยังไงกันนะ เพราะแบบนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากในการรับมือกับพวกเขาด้วยกำลังที่พวกเรามีในตอนนี้ แถมนี่ยังไม่ใช่กองกำลังเต็มอัตราศึกของพวกเขาด้วย แต่ไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็ยังคงเป็นมนุษย์หากสงครามดำเนินต่อไปพวกเราก็จะต้องเข้าร่วมกับสงครามอยู่เรื่อยๆและอาจจะเสียแรงและเหนื่อยมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้กองกำลังของกุ้ยโจวอันชุนและพันธมิตรยุทธภพต่างแยกกองกำลังออกไป เพื่อรับผิดชอบตำแหน่งประจำพื้นที่จุดต่างๆเพื่อความได้เปรียบทางการศึก พวกท่านคิดว่ามารสวรรค์จะสังเกตเรื่องนี้หรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่สายนะทำไมพวกเราถึงไม่รวมกองกำลังทั้งหมดเข้ามารวมตัวกันล่ะ รวมกองกำลังอย่างนั้นหรือ มันมีแต่แอ่งน้ำอันชุงอยู่ตรงระหว่างกลาง หากเป็นสถานที่ตรงนั้นอาจจะบีบให้เป็นการต่อสู้ระยะประชิดได้ หากเราสร้างพื้นที่ไว้ยังไงพวกสำนักมารก็คงเหมือนกับถูกบังคับให้ลงมาต่อสู้ที่แอ่งน้ำ พูดได้ไม่ผิดเลย อาจจะพอมีหนทาง คราวนี้พวกเราจะเป็นฝ่ายเล่นงานพวกมันคืนบ้าง นี่ท่านจะใช้สิ่งนั้นจริงๆงั้นหรือ อย่างน้อยพวกเราก็น่าจะลงมือทำอะไรหนักๆบ้างสิ ถ้าใช้สิ่งนี้พวกเราจะสามารถกวาดล้างพวกมันได้เลย อย่างน้อยก่อนที่พวกเราจะถอนทัพก็ขอเล่นงานพวกมันหนักๆสักครั้งหนึ่งเถอะ ไอ้พวกสำนักมารสารเลว ระเบิด พวกมันใช้ระเบิดกับปืนใหญ่งั้นเหรอ ระเบิดกับปืนใหญ่ ขอรับ โชคดีที่พวกเขาอาจจะมีไม่มากพอ พวกเขาจึงได้หยุดโจมตีไปหลังจากที่ยิงไปราวๆ15 นัด แต่ว่าพวกเราก็ยังไม่มั่นใจว่านี่เป็นแผนหลอกเพื่อล่อลวงพวกเราหรือเปล่า การที่พวกมันใช้วิธีแบบนี้ จะต้องได้รับการอนุญาตจากทางวังหลวง วังหลวงที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสำนักนภาผกผัน พวกเขาคือผู้ชักใยพันธมิตรยุทธภพ การที่จะอนุญาตแบบนี้ก็คงที่จะไม่แปลกเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่ข้าไม่ได้นึกถึงเลยขอรับ ถ้าพวกมันเล่นใหญ่ซะขนาดนี้พวกเราก็ต้องตอบแทนกลับคืนไปบ้างนั่นแหละนะ แอ่งน้ำอันชุง เนื่องจากพวกเราลงมายังแอ่งน้ำนี้แล้วเพราะงั้นไม่มีทางที่พวกนั้นมันจะไล่ล่าพวกเรามาทันอย่างแน่นอน เฮ้อ ทำไมถึงได้ถอนหายใจขนาดนั้นมีอะไรที่ท่านกังวลอย่างนั้นหรือ ถึงแม้ตัวข้าจะมีพรสวรรค์ไม่เยอะมากนัก แต่ว่าข้าก็เอาตัวรอดมาจากทุกสมรภูมิได้เป็นเพราะว่า ลางสังหรณ์ของข้าน่าจะบอกว่าการที่ท่านโนอินจังเจ้าแห่งสมรภูมิที่สามารถอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ได้ เป็นเพราะว่าเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองอย่างนั้นหรือ ใช่แล้ว อย่างเช่นเคยในตอนนี้ข้านั้นรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก และข้าไม่เคยรู้สึกกังวลมากถึงขนาดนี้มาก่อนเลย ถ้าท่านจะพูดอะไรที่ไร้สาระเช่นนี้ข้าว่าท่านเอาเวลาไปรับคมดาบของท่านน่าจะดีกว่านะ ลางสังหรณ์มันไม่มีทางเฉียบคมเท่ากับคมดาบหรอก เฮ้อ ตอนนี้ข้าเองก็ยังคง ให้ตายเถอะท่านเลิกพูดเรื่องนี้สักทีไม่งั้นข้าจะ ข้าบอกแล้วไงว่าข้าเชื่อในลางสังหรณ์ของข้าน่ะ